สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่พีจะมาสอนวิธีการเข้าดิสของ Single Player ลิสของลิสดิสของผมนั่นเองทุกคนนะฮะวิธีการเข้าทำยังไงมาดูกันนะฮะเริ่มแรกก็คือต้องคัดลอกลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้ล่าง description ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับเราคัดลอกมาใส่เลยครับผมใส่ใน Google นะฮะ แต่ถ้าเกิดใครมีในมือถือใช่ไหมครับแนะนำให้โหลดในมือถือก่อนนะฮะโหลดแอป Discord ในมือถือปุ๊บสมัครแล้วเสร็จแล้วค่อยใส่ลิงก์นี้ใน Google ทีหลังนะฮะพอใส่เสร็จแล้วปุ๊บจะขึ้นหน้าให้เรากดตอบรับการเชิญชวนใช่ไหมครับกดเข้าไปเลยครับปรับพอกดเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บรอนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็จะมาหน้านี้ แล้วก็หมุนหมุนหมุนติ้ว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 โอเค นี่ครับมันก็เข้าดิสแล้วนะฮะและดิสผมก็จะอยู่ด้านซ้ายฮะอันนี้ก็จะเป็นดิสของคนอื่นๆด้วยนะครับผมก็มีดิสเต็มเลยผมมีดิสพี่มารีด้วยนะเห็นไหมนี่ก็เข้าดิสได้เสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนนี่ฮะดิสก็อยู่ตรงนี้นี่ครับผม เราเลื่อนลงไปครับผมเลื่อนลงไปด้านล่างปุ๊บ เราจะเจอคำว่านี้ฮะรูปหัวใจสีเขียวนะยืนยันตัวตนเพื่อรับสมัครสมาชิกนะนี่ครับเรากดยืนยันตัวตนตรงนี้นะฮะ ใส่ชื่ออายุคุณมาจากไหนใส่ว่ามาจากพี่พีก็ได้ครับโลกของคุณนี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะหรือว่าเป็นอันนี้ก็ได้เพศก็อะไรก็ได้นะแล้วแต่เลยนะว่าทุกคนอยากจะใส่อะไรนะฮะโอเคครับผมแล้วกดส่งนะพอกดส่งเสร็จปุ๊บเราจะทำการได้ยศฟรีๆเลยครับผมพอได้ยศเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็สามารถเข้าห้องไหนก็ได้แล้วครับผมนี่ฮะมีห้องมากมายรายชื่อหมอห้องดังโง่นุ่มๆห้อง sleep นี่ฮะห้องที่เล่นเขาเล่นกันอยู่ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับมีห้องเต็มไปหมดเลยนะฮะเราก็สามารถเข้าได้เลยนะครับแค่นี้เลยครับง่ายๆใช่ไหมครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบกด sub แล้วเจอกันใหม่part หน้าครับทุกคนเจอกันครับบ๊ายบายครับ